วันนี้นะครับมาดูเจ้าขอบล้อ YOKO กันหน่อยนะครับ นี่ นะครับสินค้าไทยนะครับรอยตรงรอยต่อนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ การตั้งนะครับใช้เวลา แป๊บเดียวนะครับก็ เสร็จนะครับนี่นะฮะ ก็ ตั้งนะครับไม่ยากนะครับมือใหม่ก็ตั้งได้นะครับนี่เป๊ะเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ อุ้ยตัวนี้ใช้เวลาในการตั้งก็ประมาณ 10 นาทีนะครับก็โอเคนะครับไม่เหมือนวงล้อเจ้าอื่นนะครับนี่นะครับผม เป๊ะเลยนะครับ สุดยอดแล้วนะครับขอบล้อ YOKO